คุณ
คะ
คุณมานั่งอะไรหน้าบ้านผมเนี่ย
ฉันแค่มานั่งพักเฉยๆค่ะ
แล้วนี่อะไรอ่ะมาขายของเหรอ
เปล่านะคะเปล่า
คุณนี่มันพื้นที่ส่วนบุคคลมันหน้าบ้านผม ออกไปได้แล้วเกะกะ
ขอโทษด้วยนะคะ
ฉันเป็นเพียงแม่ค้าหาบของขายคนหนึ่ง ในวันที่ฉันทำงานไม่ไหว ฉันก็ต้องฝืน ในวันที่ฉันเหนื่อย ฉันก็ต้องรู้จักอดทน เพราะชีวิตนี้ต้องดิ้นรน เพื่อความอยู่รอด ในวันที่ฉันเจอปัญหา ทำให้ฉันได้เรียนรู้ว่า ชีวิตนี้ ไม่มีอะไรง่ายเลย
คุณ
คะ
คุณมานั่งอะไรหน้าบ้านผมเนี่ย
ฉันแค่มานั่งพักเฉยๆค่ะ
แล้วนี่อะไรอ่ะมาขายของเหรอ
เปล่านะคะเปล่า
คุณนี่มันพื้นที่ส่วนบุคคลมันหน้าบ้านผม ออกไปได้แล้วเกะกะ
ขอโทษด้วยนะคะ
ฉันได้แต่บอกตัวเอง เมื่อเจอเรื่องร้ายๆ
ขอบคุณนะคะ
ไปเดี๋ยวไปกินขนมกันลูก
ย่อมมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเสมอ
ขนมหวานจ้า ผักสดๆก็มีนะจ๊ะ ขนมหวานก็มีจ้า ขนมหวานจ้า ผักสดจ้า ขนมหวานก็มีนะจ๊ะ
ขายยังไงเหรอคะ
ถ้าเป็นขนมหวานอย่างละยี่สิบบาทค่ะ แต่ถ้าเป็นผักกำละสิบบาท
นี่คุณเพิ่งมาขายใหม่หรือเปล่าคะไม่เคยเห็นหน้าเลย
ใช่จ้ะ พอดีว่าที่เดิมเขาไม่ให้ขายแล้วอะจ้ะ ฉันก็เลยต้องหาที่ใหม่ นี่ก็หาไปเรื่อยๆเอาอะจ้ะ
วันนี้คุณขายดีไหมคะ
อย่าว่าแค่วันนี้เลยจ้ะ ช่วงเนี้ยฉันขายแทบจะไม่ได้เลย นี่ถ้าถามหากำไรนี่ไม่ได้เลยจ้ะ แต่ถ้าพูดถึงว่าขายพอได้ทุนไหมก็ยังพอได้กลับคืนมาบ้าง
โอ้ยแล้วถ้าเป็นแบบนี้คุณจะมาขายของทำไมล่ะคะเนี่ย
โอ้ยชีวิตคนเราอ่ะมันก็ต้องดิ้นรนสิใครจะมานั่งเลี้ยงดูเราจริงไหมล่ะ มันขายได้สิบบาทยี่สิบบาทยังไงก็น้ำพักน้ำแรงเราเนาะ
มันก็จริงอย่างที่คุณพูดนั่นแหละค่ะงั้นฉันเหมาหมดนี่เลยค่ะ
ฮะเหมาหมดเลยเหรอจ๊ะโอ้ยไม่ต้องช่วยฉันขนาดนั้นก็ได้จ้ะคุณน่ะก็ซื้อเท่าที่คุณจะกินเถอะ
ใครบอกว่าฉันจะซื้อไปกินเองล่ะคะผักเนี่ยฉันจะซื้อไปฝากแม่กับย่าฉันส่วนขนมเนี่ยฉันจะซื้อไปให้พนักงานที่ออฟฟิศต่างหากล่ะ
เหรอจ๊ะได้จ้ะ
นั้นทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวนะคะพริกสามสิบสี่สิบห้าสิบทั้งหมดก็สองร้อยพอดีค่ะ
สองร้อยนี่ค่ะ
อุ้ยคุณนี่มันแบงค์พันนี่ฉันไม่มีทอนให้หรอกนะเดี๋ยวคุณไปซื้อของอย่างอื่นก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันให้คุณเก็บเอาไว้ไปทำทุนนะ
นี่ฉันขอสารภาพกับคุณเลยนะจ๊ะถ้าฉันได้ไปอ่ะฉันอ่ะคงต้องเอาไปจ่ายค่าเช่าห้องเห็นเจ๊เขาทวงมาหลายวันแล้ว
จริงเหรอคะ
ใช่จ้ะยังไงก็ขอบคุณมากนะจ๊ะฉันขอบอกคุณไว้เลยนะจ๊ะฉันน่ะจำได้เลยอะว่าฉันได้จับแบงค์พันน่าจะประมาณเมื่อสองปีที่แล้วอะนี่เป็นแบงค์แรกเลยนะที่ฉันได้จับ
อืมฉันก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณสู้ๆนะคะ
จ้ายังไงก็ขอบคุณมากนะจ๊ะ
จ้ะ
เดี๋ยวฉันใส่ถุงให้จ้ะ
มาค่ะเดี๋ยวฉันช่วย
นี่จ้ะนี่จ้ะผัก
ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยววันหลังฉันจะมาอุดหนุนใหม่
ขอบคุณมากจ้า
ค่ะ
ฉันรู้สึกขอบคุณ ผู้คนที่ช่วยเหลือในยามยากลำบากแบบนี้ สังคมคงจะน่าอยู่ขึ้น ด้วยน้ำใจจากผู้คน
เอาอะไรดีคะ
เออขายยังไงคะเนี่ย
ถ้าเป็นขนมหวานจะชุดละไม่ใช่ชุดสิ ขายอย่างละยี่สิบบาทค่ะ
เอาไหม
ก่อน
อ่ะน้องปุ้นเข้าไปก่อน อ่ะ
พร้อม
สามสองหนึ่ง
ขนมใส่ไส้ขายยังไงครับแม่ค้า
ชุดละยี่สิบค่ะ
งั้นเอาชุดนึงครับ
ได้ค่ะ
ไม่ต้องใส่ถุงครับเดี๋ยวถือไปเอา
อ๋อ ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ไป เดี๋ยวไปกินขนมกันลูก ไปกัน
สามสองหนึ่ง
เอาขนมหวานหรือว่าผักสดดีจ๊ะ
นี่คุณเพิ่งมาสามสองหนึ่งโอ้ยเป็นอะไร
เดี๋ยวประมาณนั้นที่ตัวเองมันก็จะติดๆนะ
เฮ้ยตัวเอาใหม่สามสองหนึ่ง
เอาขนมหวานหรือว่าผักสดดีจ๊ะ
นี่คุณเพิ่งมาขายใหม่หรือเปล่าคะไม่เคยเห็นหน้าเลย
ไอ้อย่างนี้ป้านี่
อะไรอ่ะ
เขากลับมาอิงอี้
เออเออ
เขารู้สึกว่าเขาบ่ได้กลับมาอย่างอี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาทำของผักเราพังหมดเลย
เขาเรียกผักช้ำปะ
เขาง้อผักเหรอ
ไม่ใช่ เราซื้อเหมือนจะซื้อผัก
ถ้าโดนโดนคนไม่ดีชนแล้วก็ผักก็จัดกระจาย
ว่าตายแล้ว
โอ้ยอันนี้ก็ใจร้ายจริงเลย
เก็บกันใหม่เซ็ตกันใหม่